กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟซีหมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้อง ด่วนล่าสุดพี่น้อง ทางพระเอกน้องซันหลังจากมีดราม่าของทางคุณแพรวพราวเนาะ พระเอกก็ได้โพสต์ถึงนางเอกไว้แบบนี้พี่น้อง บอกว่าอยากให้คุณได้สัมผัสกับผู้หญิงคนนี้ด้วยตัวของคุณมากกว่าข่าวสาร ว่าซั่นว่าพี่น้อง อย่าให้ตัดสินกันทางโซเชียลประมาณนี้ บอกว่าลองมาติดตามเขา ดูการทำงานของเขา คุณจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้แข็งแกร่งมาก ที่ผ่านมาได้ขนาดนี้ ว่าซั่นว่า ยิ้มนิ่งทำทุกอย่างมากกว่าทำให้กับตัวเอง คือดูแลองค์กรของเขาและครอบครัวลูกของเขา ไม่ได้อวยทำดูหล่อ ว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ผมสงสารเขา เท่าที่ผมเพิ่งเข้ามาตรงนี้ ผมรับรู้ได้เลยว่าทำไมคนถึงรัก เชื่อในตัวเขา บางคนเดินออกไปแล้ว สุดท้ายก็กลับใจเดินกลับมาติดตามเขาเหมือนเดิม ว่าซั่นว่า เพราะว่าเขาไม่เคยตอบโต้ และเขาทำงานอย่างเดียว ยิ้มอย่างเดียวเลย ว่าซั่นว่าพี่น้อง ก่อนจะมาทำงานกับนางเอก ผมติดตามมาเป็นเวลา 1 ปี วันนี้ดีใจที่มาทำงานด้วยกัน เทคแคร์กัน แล้วก็น้องซันก็บอกว่าอีกว่า นางเอกก็ถามประมาณว่า ดราม่าที่เกิดขึ้นซันไม่กลัวหรอ ก็บอกว่าทางแพรวพราวนี่พูดตลอดเลยว่าใครมาอยู่ตรงนี้ดราม่าหมดนะ ใจแรกผมก็แอบกังวล แต่ตอนนี้บอกได้คำเดียวว่า ผมไม่ได้แคร์คนที่ดราม่าผม แคร์นางเอกและแฟนคลับเราเท่านั้น การทำงาน การทำงานครับ ไม่มีใครดีไปหมดและไม่ดีไปหมด ว่าซั่นว่า อยู่ที่ว่าปัจจุบันคุณจะเลือกใช้ด้านไหนมากกว่ากัน ว่าซั่นว่า และพี่น้อง อันนี้ก็เป็นโพสต์จากทางน้องซัน บอกว่าเป็นโพสต์ที่ให้กำลังใจกับทางนางเอก ว่าซั่นว่า ทางน้องซันได้บอกว่าโพสต์นี้ผมให้กำลังใจกับทางนางเอก หลังจากนั้นพี่น้องทางแพรวพราวแสงทองเนาะ ทางคุณแพรวพราวเพิ่นก็ได้มาคอมเมนต์ทันทีพี่น้อง หลังจากที่น้องซันโพสต์ข้อความดังกล่าว ทางแม่แพรวโพสต์ตอบว่าแบบนี้พี่น้อง ขอบคุณซันนะคะ ว่าซั่นว่า ขอบคุณที่เคียงข้างกันนะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง หลังจากที่ทางน้องซันได้โพสต์ข้อความส่งกำลังใจให้กับนางเอกเนาะพี่น้องเนาะ พระเอกส่งกำลังใจให้นางเอกกะฟ้าวเข้ามาตอบขอบคุณทันทีพี่น้อง บอกว่าขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันเด้อ ประมาณนี้พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของอัปเดตล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ จากโพสต์ของน้องซันแล้วก็ทางคุณแพรวพราว เจ๊ดวงเลยได้เอามาอัปเดตสู่พี่น้องฟังเนาะ ถ้าพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ ถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า